สวัสดีครับ อันนี้คือชิ้นที่เรากำลังจะย่างนะครับ จากเชฟเมฆครับ อ่ะโอ้โห โอ้โห เชฟเมฆครับ อือหือ ต้องงี้ <laughs> แลบลิ้นหน่อยเชฟเมฆ แลบลิ้นหน่อย เฮ้ โอเค
เชฟไปเติมแป๊บนึงได้ปะ
เชฟประจำห้องเรา
อ่ะเราเชฟล้างมือด้วยดิ
เออ
เชฟล้างมือเลย
ต้องถ่ายเชฟล้างมือด้วยครับ
สะอาดนะสะอาด
เชฟเป็นคนสะอาดมากครับ ไหนแลบลิ้นด้วย
เขาตายตรงแรกซีนเลยแหละ
อ่า
เออเกิน
นี่ chef's table ครับ
เชฟ table อย่างเดียวนะครับ
ก็จะเปิดว่า ทำกับข้าวที่ห้องนะครับ
ไม่เปิดแล้วครับผมปิดอย่างเดียวครับ
โต๊ะละแปดพันห้าครับ
เหรอ
ร้านโต๊ะเดียว
ใช่เหรอ
ครับ โต๊ะเดียวเนี้ยโต๊ะเนี้ย
แพงแล้ว นะครับ
แต่วิวเนี้ยออกมา
เขาคงเอาไปทั้งโต๊ะอ่ะบอก
วิวนี้นะครับ เนี่ยวิวเมือง ลุงเมฆเขาจะขายวิว
ซับเหงื่อนะครับซับเหงื่อ
ไปสูบบุหรี่ก่อนค่อยมาทำว่า <laughs> โอ้โห ทาเกลือครับ เฮ้ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมโอเค ต่อไปเรามาถึงขั้นตอนการ ลงนะครับ ลงกระทะ เอ๊ะกระทะถูกแล้วนะครับ ของเชฟเมฆ
เราก็เล่นไฟเบอร์หกมา
อืม จริงๆเชฟเขาไม่เคยใช้กระทะเลยครับ เขาใช้มือจนสุก นะครับ
ตีเข้าให้
นี่ นะครับ สูตรลับ สูตรลับลุงเมฆครับ คือเวลาทำครัวเขาจะไม่มีสูตร ที่ตายตัวนะครับ จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็มาเสริมตลอด
มึงเนี่ยจะตายก่อนตัวมึงอะ
เย็ดเปีย
เอาตายตัวมึงมึงจะตายก่อนเลย
ดูท่าเขาก่อน ไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ดูครับ ครับ
ดูดูดู
น้ำมันเยิ้มแล้วครับ
ดูดูดู
กลับครับกลับ เนี่ยเป็นไงล่ะครับ กินได้เลยยัง
รอ รอ
เอ่ออีกหน่อยหนึ่งครับผม
ตอนนี้สูตรลับไม่ให้เห็น
เออไม่ใช่น้ำมันหีนะครับ เออขอโทษครับพูดไม่เพราะ
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ยเฮีย <laughs> อะไรนะ ถูกต้องแล้วเหรอเย็ดเปียด
คนเดียว
คุณต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม
ก็ก็ใช่ไง
โอ้โหดูครับ
มาเปิดตู้เย็นหน่อยมาเนยให้หน่อย
เหนื่อย
โอเคเสร็จน้องเนยนะ
อ่าโอเคครับสักครู่ครับครับ
น้องเนย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องถ่ายอันนี้ไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวก่อน
กลับมาแล้วครับ อ่า
แล้วยังไม่ต้องบอกว่าโอ้ยเหี้ยร้อนที่ผาย
นะครับมาแล้วครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นสูตรลับของเราของเขาครับแต่ไม่ใช่สูตรลับของใคร คนใดคนหนึ่งนะครับของอร่อยมันต้อง มีต้องมีสูตรลับ นี่มาแล้วท่านผู้ชม
ต้องเบอร์หกเบอร์ห้า
จะสุกกันไปป่าวะเมฆพอแล้วได้มั้ง มีเดียมแรมาแล้ว
ไปโตหรอกเชื่อกู
นี่โอ้โห อืมดูเป็นไงครับ โอ้โหโอ้โห อืมสไตล์เชฟเมาครับ เชฟเมาหรือเชฟเมฆครับ
มา
ชื่อว่าเชฟเฮียเมานี่ นี่คนนี้ครับเชฟเฮียเมา เขาไม่เมาเราเมาครับ เนี่ยเป็นไงล่ะเนี่ยโอ้โหขอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
<laughs> ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ออกไปแล้ว
<laughs> เฮ้โอเค ถ่ายด้วยดีกว่า
ถ่ายเลยอ่ะใส่เลยถ่ายได้เลย
อ่าใส่ใส่ส้นตีนเลยครับ
ใส่เสร็จแล้วถ่ายเลย
โอเคครับ
เอาเอาตะกี้ส้นตีนใส่สองด้ามครับ
อ๋อเออ
ปิดไฟแล้วครับตอนนี้ปิดไฟแล้ว
โอเค
ตามสูตรเราไปเงี้ย
เฮียเมาครับเฮียเมาเชฟส้นตีน
ส้นตีน
<laughs> ดีดี
เฮียบอกได้เลยได้เลย
เออดีดีดีคนไม่ชอบหรอก
ตอนไหน ตอนไหนพร้อมบอกเลย
ตรงตรงไหนนะตรงนี้นะบาฟเลยนะบาฟเลยนะ
เอาเลย
อย่างเงี้ยแจ๊ะแจ๊ะเออไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวมึงโดน
<laughs> เออสุกแล้วมั้ง โอเค ไหนดูสิ
สุกมากขึ้นมาขนาดนี้
โอ้ อือหือ โอ้โห อ่ะ สวัสดีครับยังไม่จบนะครับผมตอนนี้มันยังเป็นช่วงของ slow motion
ตึม ตึมตึมตึม
ดึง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 อ่ะเต้นขั้นกลางก็มานะครับอ่ะอืมอืมอืม
โจะโจะ
ตึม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 
โจะตึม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 โจะตึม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  ตึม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 น้องเอ๋ยปีมานั่งควันตา
น้องเอ๋ยปีมานางควันตาปิดปิดแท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 ด
ปิด ตึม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 อ่ะปิดรอตรงนี้พอเงียบ
เงียบนะ เป็นไงอ่ะสั่งขี้มูกเหรอ่ะ สั่งล้างมือแล้วนะครับ ล้างมือแล้ว
ก็
นี่ก็พอดไปพอดมาเนี่ยแหละเนี่ยแหละแน่นอนแล้วนะครับ กำลังออกจากเตาแล้วครับ เอามา แน่หดแล้วครับ อันนี้แหละครับคือความสุดยอดของมื้ออาหารมื้อนี้ อ่ะรอให้มันกรอบๆแบบนั้นอ่ะหั่นมา โอเคครับ สิ่งที่เรารอคอยเอ้ยคอรอคอยเฮ้ถูกแล้ว
ลอยคอ
รอคอยเฮ้
ขอบคุณครับ
ถูกแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ อารมณ์เหมือนแบตผมจะหมดด้วยครับ อ่ารีบ
จริงอ่ะ
แป๊บนะโอเคครับผม โอเคมา
โอเคพร้อมแล้วครับ
ครับผ
คุณพร้อม
ม
คุณพร้อมผมพร้อม
ครับหั่นครับหั่น
อ่ะเธอมานี่นะ
คุณผู้ชมโอ้สีสวยครับ ว้าว สีสวยงามมาก
บางหรือหนาไปครับ
เออ อืม โอเคครับ ฟึบมาครับ ฟึบเลยครับ ฟึบเลย เป็นไงครับ เนื้อของเรา กิโลละสามพันเจ็ดร้อยบาท
คอย้ำ
สามพันเจ็ดร้อยบาทนะครับไม่ใช่ขีดนะครับ
อืม
เป็นกิโล
เป็นกิโลนะหรือว่าเป็นตัน
นี่
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยขอห้าหน่อยไปหน่อย
นิดนึงนิดนึง
เออ แวะมานิดนึง
หาไม่หาเราแห่ไว้แห่ไว้ก่อนนะครับ
หั่นเนื้อเฉยๆยังเอาฮาเอาสิคุณเนี่ยเอาเนี่ย
เอานี้เอานี้
มา
โอเคครับมาแล้วครับ เป็นไงขอดู หน้าตาหน่อย โอ้ หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย ต้องถ่ายด้วยตอนนี้ เป็นไงครับมามาใส่เข้าไป โอ้โหท็อปปิ้ง โอ้โห
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
เริ่มจะ
กลายเป็นปิ้งไปได้ไงเนี่ย
เละเทะแล้ว ผมว่าอะเข้าไปตามแล้วแต่เชฟนะ แหมวันอื่นนี่ดูสวยงามภัตตาคารหรูวันนี้ไม่หวานไม่ผ่านไม่หวานไม่ไหวโอเค โอเคอะ ไหนเชฟหันหน้ามา จบที่หน้าเชฟนะครับโอเคครับ